สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ มาเป็นอีกหนึ่งวัน ที่ผมได้มาทำภารกิจนะครับ เป็น วันสำคัญอีกหนึ่งวันของ ของ พระพุทธศาสนานะครับ เป็นวันมาฆบูชานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ จะได้ ไปทำภารกิจเหมือนอย่างเมื่อตอนวันที่หนึ่งมกราที่ผมไปอยุธยามานะครับ วันนี้ผมมาที่สถานีรถไฟมักกะสันนะครับนะ สถานีรถไฟมักกะสัน นะครับ เป็น อยู่ที่ดินแดงนะครับ ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราไปที่แปดริ้วนะครับ ไปที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร ก็ เป็นอีกหนึ่ง คือจะเป็นประจำทุกปีนะจะไปทุกปีนะครับ ก็คือว่า เราจะมีภารกิจแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น ทุกวันปีใหม่นะครับ ที่จะไปอยุธยาทุกวันมาฆบูชาก็จะไปที่ ฉะเชิงเทราแปดริ้วนะครับ ไปวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ ก็อีกหนึ่งภารกิจนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ สถานีรถไฟมักกะสันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเดินทางไปรถไฟนะครับ ก็อยู่ที่รถไฟตรงนี้นะครับ อยู่ที่มักกะสัน แล้วเดี๋ยวยังไงพบกันที่ ชุมทางฉะเชิงเทราที่แปดริ้วครับ ตอนนี้นะครับผมมาถึงที่ สถานีชุมทางฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ก็ มาถึงตอนประมาณเที่ยงอ่าสิบเอ็ดโมงกว่าๆสิบเอ็ดโมงกว่าๆกับเที่ยงนะครับ ก็มาถึงที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ก็เดินทางมาง่ายๆมากเลยนะครับสำหรับ คนที่สมมุติว่าถ้าเกิดถ้าใคร ไม่เคยมานะครับ แล้วอยากมาเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางมาง่ายมากเลย มาขึ้นที่สถานีรถไฟมักกะสัน แล้วก็มาลงที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ก็ค่าโดยสารก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ไปกลับก็ยี่สิบสี่บาท สิบสองบาทไปกลับ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่นะครับ ก็ เป็นอะไรที่แบบว่า มาสะดวกมากๆนะครับ แล้วก็พอมาพอมาถึงตรงชุมทางฉะเชิงเทราเนี่ย ก็จะมีรถสองแถวสีเหลืองนะครับ ก็สามารถที่จะไป วัดโสธรได้เลยนะครับ อ่า ก็เนี่ยประมาณนี้ วันนี้เป็นวัน สำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ ของวัน มาฆบูชา เป็นวัน สำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็ ก็ได้มาทำอีกภารกิจหนึ่งนะครับ ก็ เมื่อตอนปีใหม่ ไปอยุธยามาแล้วนะครับ วันที่หนึ่งมกราวันนี้วันมาฆบูชาก็มาที่ ฉะเชิงเทราที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ หรือว่าแปดริ้วนะครับ ก็ สำหรับใครไม่เคยมาก็สามารถที่จะ มาได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่วัดโสธรวรารามวรวิหารแล้วนะครับ หรือหลวงพ่อโสธรนะครับ ก็มาถึงที่วัดแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ศาลาริมน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะแม่น้ำบางปะกงจะอยู่ที่ศาลาริมน้ำอยู่ใกล้กับวิหารของหลวงพ่อโสธรนะครับ ที่เป็นวิหารแบบอารามหลวงอะนะ ที่เป็นแบบอารามหลวงนะครับ ก็ถึงเรียบร้อยนะครับ ก็ก็เลยเมื่อกี้ทานข้าวแล้วนะครับ เมื่อกี้ทานข้าวเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะไปทำภารกิจนะครับ ก่อนที่ไปทำภารกิจก็ เอามาเก็บภาพบรรยากาศศาลาริมน้ำที่อยู่ตรงแม่น้ำบางปะกงนะครับ เนี่ยก็เอามาฝากไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำภารกิจต่อนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ทานข้าวก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ทาทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็มาชมตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาทำภารกิจต่อนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็เป็นในเรื่องของวันมาฆบูชานะครับ เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้หลังจากตรัสรู้แล้วเนี่ยท่านก็ได้มีโอกาสไปที่เมืองมคธนะครับ ไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารนะครับ แล้วก็ได้มีพระอรหันต์เนี่ยมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะครับในวันนี้แล้วพระพุทธองค์เนี่ยก็ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับ ซึ่งสามเรื่องด้วยกันนะครับ ก็คือการหยุดทำบาป การทำความดีให้ถึงพร้อม แล้วก็การชำระจิตให้บริสุทธิ์นะครับ ก็วันนี้ก็เลยเป็นอีกวันหนึ่ง จริงๆมันเป็นภารกิจทุกปีนะ ที่ผมจะต้องมาอยู่ที่แปดริ้วเนี่ยวัดโสธรวรารามวรวิหารที่ฉะเชิงเทราก็จะมาเป็นประจำทุกปีเลยนะครับ ก็ ก็ก่อนที่จะไปทำภารกิจ ก็เก็บภาพบรรยากาศเอามาให้ดูวันนี้เป็นศาลาริมน้ำเป็นแม่น้ำบางปะกง เห็นไหม <coughs> นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะไปทำภารกิจต่อนะครับ ก็โอกาสดีๆนะครับ ก็ที่เราได้มีโอกาสได้มาอยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับวิถีที่จะทำให้เราละมีจิตใจที่แบบว่าสงบร่มรื่นมากขึ้นนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็อยากให้มามากันนะครับ ก็อย่างใครที่ไม่มีรถเงี้ยก็แนะนำได้นะครับ ก็สามารถมาแบบผมก็ได้ <coughs> นะครับ มาแบบผมก็ได้ก็คือมาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟมักกะสัน แล้วก็มาลงที่ฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ มาถึงฉะเชิงเทราปุ๊บเนี่ยมันจะมีรถสองแถวสีเหลืองอยู่ก็สามารถที่จะ ขึ้นมาได้ไปลงหน้าวัดเลยนะครับแล้วจากหน้าวัดเสร็จปุ๊บก็กลับมารถไฟ นะครับเดินทางมาสะดวกง่ายง่ายมากๆเลยไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนะครับ ก็โอเค ก็ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจต่อนะครับแล้วพบกัน ก็ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับก็วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ แล้วได้มาทำภารกิจที่วัดโสธรวรารามวรวิหารหรือว่าวัดหลวงพ่อโสธรนะครับที่ฉะเชิงเทราแปดริ้วก็ทำเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับก็ผมได้ไปที่วิหารของหลวงพ่อโสธรนะครับไม่ว่าจะเป็นวิหาร ของวิหารเดิมกับ วิหารที่เป็นอารามหลวงนะครับแล้วก็ได้มีการไปกราบไหว้นะครับเพื่อไปน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระบรมศาสดานะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ก็คือห้าพระองค์ใช่ป่ะห้า ห้า ภัทรกัปนี้ก็คือมีห้าพระองค์ก็คือมีพระพุทธเจ้ากกุสันธะพระพุทธเจ้าโกนาคมนะพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้วก็พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันก็คือพระพุทธเจ้าโคตมะ แล้วก็พระโพธิสัตว์อริยเมตไตรนะครับก็ได้ไปกราบน้อมสำนึกพระมหากรุณาธิคุณนะครับแล้วก็ ไป มีการปฏิบัติภาวนานะครับเจริญจิตตภาวนานะครับก็ ตอนที่นั่งภาวนาอยู่เนี่ย จิตมีความละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็ จิตเนี่ย ทิ้งฐานกายนะครับจิตทิ้งฐานกายแล้วก็เข้าสู่ฐานจิต นะครับก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นแหละก็คือจากกายเวทนาจิตเข้ามาสู่เคลื่อนมาสู่ฐานจิต นะครับแล้วพอหลังจากที่ออกจากภาวนาปุ๊บเนี่ย อ่า ก็ถอยกลับมาที่ฐานกายนะครับเพื่อกลับมาอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับก็ เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็อันนี้ก็คือผมก็อยู่ใน อ่าส่วนส่วนส่วนของวิหารนะครับที่อยู่ตรงนี้แหละนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ ผมก็ขอ น้อมนำบุญนะครับแล้วก็จากการที่ได้ กราบน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาแล้วก็ได้เจริญภาวนานะครับในวิหารของหลวงพ่อโสธรนะครับก็น้อมอนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้ฟัง แย่ดูคลิปนี้นะครับก็ขออนุโมอนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับสาธุนะครับ อ่านะครับก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ย ผมก็จะ เดินทางออกจากวัดแล้วก็คือ นี่คือวัดใช่ป่ะ แล้วพอผมออกมาจากวัด ผมก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามกับวัดเนี่ย ก็คือไปขึ้นรถสองแถวที่ที่เป็นรถสองแถวสีเหลืองๆอ่ะนะก็กลับไปที่สถานีรถไฟนะครับ ก็กลับไปที่มักกะสันนะครับ คือเดินทางมาง่ายมากนะครับ สมมติว่าใครถ้าใครไม่เคยมาเนี่ย เดินทางมาง่ายมากเลยก็คือว่า มาขึ้นรถไฟที่สถานีมักกะสันนะครับสิบสองบาทนะครับ แล้วก็ไปลง ฉะเชิงเทรานะครับ เสร็จแล้วก็ จากสถานีเนี่ยก็มาขึ้นรถสองแถวสีเหลือง มาที่วัดได้เลยแปดบาท นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็กลับจากวัดเนี่ยขึ้นรถสองแถวเหมือนเดิมกลับไปที่สถานีนะครับ แล้วก็กลับรถไฟง่ายมากนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนได้มากันนะครับ ถ้าถ้าได้มีโอกาสได้มานะครับ ก็ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชาเนี่ย อยากให้ทุกคนเนี่ยก็คือมี การ หยุดทำบาปนะครับ แล้วก็ทำความดีให้ถึงพร้อม แล้วก็ อบรมสติปัฏฐานสี่ก็คือมีสติมีศีล สมาธิแบบรู้สึกตัวนะครับ แล้วก็ เจริญปัญญาก็คือเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ก็ นี่คือขั้นตอนในการชำระจิตให้บริสุทธิ์นะครับ นะครับ ก็คือหยุดทำบาปทำความดีให้ถึงพร้อม และก็ชำระจิตให้บริสุทธิ์ นี่คือเป็น หลักสำคัญหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยในวันนี้นะครับสามข้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ รถ เที่ยวที่ผมจะกลับไปนะครับ ก็มาประมาณสี่โมงยี่สิบนะครับ ก็ตอนนี้กำลังรอรถไฟอยู่นะครับ เตรียมกำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ไปที่มักกะสันนะครับ ก็ กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ก็ฝากไว้วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ ก็ ตอนเย็นนะครับ ก็อย่าลืม ก่อนนอนก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมสวดมนต์นะครับ แล้วก็นั่งสมาธิแบบรู้สึกตัวนะครับ เพื่อฝึกสติสัมปชัญญะ การทำสมาธิแบบรู้สึกตัวนี่แหละ จะทำให้เรามีสติสัมปชัญญะนะครับ อย่าทำสมาธิแบบว่าเอาแบบความสงบความนิ่งนะครับ แต่ให้เรามีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่เราจะได้มีจิตที่มีความตั้งมั่น แล้วก็มีสติที่กำลังมากขึ้น ในการยก จิตขึ้นมาในการเจริญวิปัสสนา มองเห็นสภาวะรูป แล้วก็นามตามความเป็นจริงนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ วันนี้วันวันมาฆบูชานะครับ ก็อย่าลืมนะครับคำสอนสูงสุดเลยของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปฐมนะครับ จนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันก็คือพระพุทธเจ้าโคตมะนะครับ ก็ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลย ทั้ง ยี่สิบแปด พระองค์เลยนะครับ หยุดทำบาป นะครับ ทำความดีให้ถึงพร้อมแล้วก็ชำระจิตให้บริสุทธิ์การชำระจิตให้บริสุทธิ์เนี่ยก็คือการฝึกมีสตินั่นแหละ แล้วก็ฝึกทำสมาธิแบบรู้สึกตัวเพื่อยกจิตกำลังขึ้นมาสู่วิปัสสนาในการชำระล้างนะครับเพื่อ ทำให้สังขารจิตอะ อะไรที่มันเป็นกองสังขารมันค่อยๆชำระออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นี่คือสามโอวาทหลัก นะครับเป็นหัวใจเลยสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับแต่อย่าลืมว่าต่อให้เราทำความดีชำระจิตให้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยแต่ถ้าเราไม่หยุดทำบาป มันก็เหมือนกับการ เพิ่ม บาปกลับเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุดคือหยุดทำบาปเลยเป็นการตัดวงจร บาปใหม่ๆเข้ามาเพราะถ้าเกิดถ้าเราทำความดี ฝึกสติสมาธิวิปัสสนาแต่เราไม่หยุดทำบาป สุดท้ายไอ้บาปใหม่มันก็กลับเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นการหยุดทำบาปเนี่ยเป็นอะไรที่เริ่มต้นได้ง่ายที่สุดและข้อแรกเนี่ยต้องควรต้องทำให้ได้นะครับ นี่คือสาเหตุหลักที่ทำไมพระพุทธเจ้าถึงได้เอาข้อหยุดทำบาปเป็นข้อที่หนึ่งเพราะเริ่มต้นได้เลยและเป็นการตัดกระแส อกุศล แล้วก็เริ่มต้น หว่านเมล็ดพันธุ์ดีไว้ก็คือการทำความดีแล้วก็ฝึก ทำชำระจิตให้บริสุทธิ์นะครับนี่ก็เป็น ข้อคิดนะครับเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะครับก็ วันนี้ก็ มาทั้งวันแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็เดินทางกลับนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้นะครับ อ่า นิดนึง เติมกำลังด้วยกาแฟพระจันทร์ยิ้มนิดนึง ชงกาแฟพระจันทร์ยิ้มกินนะครับเนี่ยเพื่อ มันจะได้ไม่อ่อนล้าด้วยไงเพราะว่า ผมมาทั้งวันแล้วไงเดิน แต่อากาศก็ไม่ร้อนนะอากาศไม่ร้อนแล้วก็สบายๆ แต่ว่า มันก็อาจจะมีเพลียบ้างก็เติมกำลังด้วยกาแฟพระจันทร์ยิ้ม ก็กาแฟพระจันทร์ยิ้มดีอย่างตรงที่ว่ามันสามารถ ชงเชคได้เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเป็นน้ำร้อนอ่ะสามารถชงแล้วก็เชคแล้วก็ดื่มได้เลยกินแบบเย็นๆก็ได้เออนี่คือข้อดีนะกินแบบทั้งได้ทั้งร้อนก็ได้เย็นก็ได้ชงเชคดื่มได้เลยเนี่ยก็เลยเติมกำลังนะครับก็เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืม เอฟ ชาไอกาแฟพระจันทร์ยิ้มได้นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็ออบาไม่โชคผมอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะแล้วก็มีความสุขกันแล้วก็ทำดีกัน อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบของวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ หรือว่าที่จังหวัดฉะเชิงเทราแปดริ้วนะครับ ก็นี่ก็ เป็นอยู่ในบริเวณของวิหาร นะครับก็นี่ครับนี่วิหาร นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกง อันนี้จะเป็นแม่น้ำบางปะกง เป็นศาลาริมน้ำ วันนี้ก็เงียบมากเลยก็สบายๆนะครับเนี่ยก็ นี่ก็ ตอนแรกคนมีแล้วนะครับตอนนี้ก็คนน้อยลง จากตอนแรกมานั่งตรงนี้ก็คือคนเยอะหน่อย อันนี้ก็คนน้อย นะครับ อันนี้จะเป็นวิหารเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกง แม่น้ำบางปะกง นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ อากาศ วันนี้อากาศไม่ร้อนมากนะครับเนี่ยอากาศ นะ อากาศก็ไม่ร้อนมากก็อากาศก็กำลังดีครับสบายๆ นะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วเราพบกันครับ